ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A หรือเปล่า
อาจจะใช่ หรือไม่ใช่ก็ได้
เฮ้ยเป็นไม่ได้
เอา
เฮ้ย
เอาไม่ได้เหรอ reverse ได้แล้วพี่
ไอ้โดนอะไรล้างจานแทนแม่บ้านไหม
ครับ ได้
โอ้โห
ไม่ล้างหนึ่ง
ปกติไม่ล้างครับพี่
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเมื่อ
สวัสดีครับ
Full Sense จุดๆนะครับผมวันนี้อยู่กับผมลัมมี่สแน็คครับ
สวัสดีครับผมก็เลยพี่ครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Who Is It นะครับจริงๆมันก็จะเป็นบอร์ดเกมที่เราแบบว่าจะทายคนนะครับว่าเราได้ใครคนไหนแล้วก็เลือกทายกับฝั่งตรงข้ามทายใจอะไรประมาณนี้นั่นเองก็ทุกคนที่เราทายนะครับหรือที่เราเล่นวันนี้ก็จะเป็นคนในสังกัด Full Sense ทั้งหมดเลยทุกทีมทั้งทีมแล้วก็สตรีมเมอร์ด้วยมันรอดูกันว่าพวกเราจำกันได้หรือเปล่าจะเน้นเป็นผู้ชายนะครับส่วนใหญ่ก็คือทั้งหมดเลยแหละไม่มีผู้หญิงเลยเป็นผู้ชายผมก็น่าจะจำค่อนข้างยากหน่อยตอนหน้าถ้าเป็นผู้หญิงผมน่าจะชนะก็เดี๋ยวเราไปดูกติกากันได้เลยครับ
วิธีการเล่นจะแบ่งผู้เล่นเป็น2ทีม ผู้เล่นจะเลือกรูปลักษณะคนมา1ใบ ให้แต่ละทีมทายให้ได้ว่าที่เราเลือกนั้นคือใคร โดยทายจากลักษณะ เช่น ใส่แว่นใช่หรือไม่เป็นต้น โดยคำตอบจะตอบได้แค่ใช่หรือไม่ใช่ จะผลัดกันถามและคัดคำตอบออกเรื่อยๆ จนสามารถทายได้ว่าฝั่งตรงข้ามเลือกการ์ดอะไรไว้
เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น Best of Three กันนะครับกติกาก็คือห้ามถามซ้ำนะครับผมไม่เริ่มก่อนเหรอ ใส่เสื้อเจอร์ซี่ตัวเก่าไหม
ไม่ใช่ครับ เก่า
<laughs>
มีคนเดียวเลย เป็นทีมวาโลไหม
ไม่ใช่
ง่ายเลย
อ้าว
ปึ๊บ
เป็นสตรีมเมอร์ไหม
ไม่ใช่ครับ เป็นทีม RV หรือเปล่า
ใช่
โอเคชนะละยังไงชนะละ มันเหลือไม่กี่คนไงตอนเนี้ยสบาย
เล่น RoV ไหม
จริงๆมันก็อาจจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้อะผมก็เล่น RV อ่ะ ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A หรือเปล่า
อาจจะใช่ หรือไม่ใช่ก็ได้
เฮ้ยเป็นไม่ได้
เฮ้ย
เอาไม่ได้เหรอ เออเออ
เฮ้ย ได้เหรอ
เอา
มันต้องมีใช่
มันต้องใช่กับไม่ใช่ดิอันเนี้ย ใช่ไหม
ใช่
โอเคชนะละ
โอ้
ข้างหน้าผมรันเลย
ถ้าผมขอตอบเลยปะ
ไม่ถูกแน่นอนไม่ถูกแน่นอน
โฟร์แมน
ไม่ใช่ ผมขอตอบที่แอชเอิร์ธ
โอ้โหถูกพี่
แค่นี้เองไม่ได้ยากครับไหนบอลลองเดาเล่นๆดูว่าใครแต่ไม่ถูกหรอกเพราะผมยังไม่รู้เลย
NPU เหรอ
ไม่ใช่
ใครวะ
ธีรวัตรบีทีมโปเกมอนฮะโปเกมอนของ Full Sense
มัน reverse ได้แล้วพี่
ไอ้โดนอะไรล้างจานแทนแม่บ้านไหม
ครับ ได้
โอ้โห
ไม่ล้างหนึ่ง
ปกติไม่ล้างครับพี่ เล่นโปเกมอนไหมพี่
ไม่เล่นเอ้ยอาจจะเล่นก็ได้นะ จริงๆดูบอลหาคำถามดิ เราต้องถามแบบใช่ทีมโปเกมอนไหมอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยไปอาจจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้อาตัดอันไหนอะ
ตัดใครดีวะ
ผมก็ไม่รู้ตัดอะไรอะ
ไม่ไม่ตัดแล้ว
มาผมแล้วเขา stream ด้วยไหม ต้องตอบให้ถูกนะ เขา stream ด้วยไหมแบบแข่งไปด้วย stream ไปด้วยใช่ไหม เออ
นี่เขาตีมาวะ
โอเค งั้นผมตัดสตรีมเมอร์ก่อนถ้าเขา stream จริงๆอ่ะบอลจะตอบแล้วว่าเขา stream งั้นสตรีมเมอร์ไม่ใช่แล้วหนึ่งตัดทีม ROV ไปด้วยเพราะว่าถ้าเขาต้องรู้ว่าทีม ROV stream หรือไม่ stream คนง่ายเลย จบละ กูตัดไปจบละ
วันนี้เนี่ยเล่นวาโลใช่ไหม
เคยเห็นเล่นอยู่นะ เคยเห็นเล่นอยู่เคยดูแล้วเขาเล่นอยู่
เคยเล่นโอเค
ไม่ช่วยอะไรเลยผม2-0แน่นอนคนนี้ทำทรงผมแบบแสกกลางหรือเปล่าแบบเปิดหน้าผากอะเอาง่ายๆในรูปอะเขาเปิดหน้าผากไหมเปิดหน้าผากคือเห็นแบบว่าตรงนี้นะเห็นอย่างเงี้ย
อาจจะไม่
เพราะว่าไม่ใช่ไหม โอเคงงเลยกู
วันนี้เนี่ยเอามือกอดอกปะ
กอด
หวานเจี๊ยบ
เอาง่ายๆเกมที่เขาเล่นอ่ะ ขึ้นต้นด้วยตัวพีป่ะ
ใช่
ชนะ รู้แล้วใคร
เราผมขอตอบเลยพี่เอ๋ย
ไม่ใช่ผมขอตอบโอ๊ตมิล
ไม่ใช่
หายเลยเอ้ย
ผมขอตอบแล้ว โฟร์แมน
ไม่ใช่ ผมตอบ SPU
ไม่ใช่
เฮ้ย อะไรอ่ะโกงหรือเปล่า
พอตเตอร์
ไม่ใช่ เอาผมตอบธีรวัตรบี
โอ้ถูกโอ้
นี่มาดิ 2-0 ครับ
ใครเอาบุโตะเหรอ
ใช่
โอ้ โอ้ย
เขาเครียดจัดบอลเครียดจัด2-0ครับ
เกมจบไปป่ะพี่พี่ตาเล่นไหมพี่
คนนี้ไม่แพ้แน่คนนี้ไม่แพ้แน่
จริงๆอันนี้ก็เป็นรอบพิเศษนะครับซึ่งคำถามที่เราถามซ้ำไปใน2รอบเมื่อกี้ก็ห้ามถามเหมือนเดิมมันก็เหลือไม่กี่คำถามรอบเนี้ยซึ่งผมคิดไปแล้วเราตัดช้อยได้ดีด้วย มา
โอ้โหโคตรสิ่งอะ
อ่าในรูปอ่ะ เขายกมือไหมยกมือถ่ายรูปอย่างเงี้ยในรูป
มันก็ยกทุกคนปะวะก็ยกนะ
ยกไหม
กอดอกนี่นะว่ายกวะโอเคยก
ฮะก็ไม่นับยกดิ
มันอย่างเงี้ย
อ่ะทำไมถึงได้ยกมือทำท่าอย่างเงี้ยนับ
อ๋องั้นก็อาจว่ายกไม่ยกก็ได้ทั้งนั้นอ่ะมันก็ยก เออมันก็หมดอ่ะ
หายอะไร
ในรูปที่เขาถ่ายเนี่ยมือสองมือเขาอะแขนซ้ายแขนขวามีติดกันไหมก็คือ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วจิ้มกอดอกอะไรนับหมด
ไม่ติดไม่ติด
โอเค สบาย
ในรูปเขายิ้มเห็นฟันไหม
ไม่เห็น
ฟันเหรอ
ในรูปอะมือเขาอะขึ้นมาเกิน แบบว่าท้องไหมเกินสะดือไหม มือเขาอะ
เกินนะ
นี่
ในรูปอ่ะเขายกมือข้างเดียวไหม
โอ้ยใช่ อะดีว่ะ ในรูปเขายกมือสองข้างเปล่า
สองข้างอะครับ
โอ้ยสวยแล้วอย่างเงี้ย
เชยเอาอะไรดีวะเอ็งช่วยพี่หน่อยดิน้อง ยกนิ้วโป้งไหมครับเขาทำท่ายกนิ้วโป้งไหมครับ
ก็ยกนะก็ยกขึ้นมา
หมายถึงเป็นรูปนิ้วโป้งอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ใช่ บุคลิกเขาแบบว่าเป็นคนที่ ผอมไหมแบบสมส่วนอะคือไม่อ้วนอะ
สมส่วนครับ
โอเค ปึ๊บ
player วาโลก็ถามอะไรบอกไปใช่ปะ
ใช่
สตรีมเมอร์ถามอะไรใช่ไหม เหลืออะไรมั้งเนี่ย
นี่ขนาดสองหัวเนี่ยสองหัวยังไม่ไหวกับผมเลย
เป็นคนที่สนิทกับกอพีพีปะ
ไม่น่ามั้ง
ไม่น่าเอาไงไม่น่าสนิทเหรอ
เออ
งั้นก็ไปแล้วกันอ่ะ ไป
หน้าเขาอะยิ้มหรือแบบสยะยิ้มไหม ง่ายๆ
อืม
เอา
คืออะไรวะ ไม่สยะไม่สยะ
ผมรู้แล้ว มา
มันจะตอบแล้วนะเราต้องชิงตอบก่อนว่า
พี่ตอบเดาเลยเดาแม่งเลยป่ะพี่
แพตตี้เหรอ
เออไม่ใช่ ผมตอบลัมมี่ตัวผมเองโอ้ ตัด choice แล้วก็รู้เลยง่ายมากเลยใครไม่รู้เนี่ย LVAP โปเกมอนเนี่ย
โอ้ตอนแรกจะเลือกแล้วแบบ
XPU อ่ะ
หน้าทรงเหมือนกูด้วยก็เลยเฮ้ยอยู่คนแรกเลยเอาแม่งดีวะ
เออ เรียบร้อยยังไง เรียบร้อยครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ชนะไป3-0นะวันนี้จบไปแล้วครับสำหรับรายการเมื่อ Full Sense จุดๆนะ EP แรก EP ต่อไปจะเป็นอะไรหรือจะเป็นใครมาเล่นก็ฝากไปติดตามรอดูด้วยครับฝากกด sub กดไลค์คลิปนี้ด้วยไปเจอกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเล่นอะไรหรือว่าใครจะมาแก้ตัวยังไงก็ไว้ไปรอดูในคลิปหน้าครับวันนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับลาก่อนทุกคน
ได้ครับ
See you.
ครับ